ไป15ไป
ก็ใส่อีกก็ได้นะ
อ้าวตอนนี้เรามาทำการชั่งกิโลขายกันแล้วนะครับ กี่กิโล อะไรของจริงของจริง
15.2
จากในไร่ในสวนเรานะครับแล้วก็ เอาเข้ามาชั่งกิโลขายเลย นะขายกันรับซื้อกันสดๆในรถเลยนะครับ โดยภายใต้การนำของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะฮะ
ลูกไว้ไม่เป็นไร
ใส่
รอบที่5แล้วนะครับรอบนี้ เรามารับซื้อกันนะครับในสวน นี่ทำการชั่งกิโลนะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นกันนะฮะ
อ้าว
โอ้นี่19
นะครับ
18 18 18
ถ้าไม่ถึงก็จะไปเอามาใส่อีก
อีกลูกหนึ่งเหรอ เออ
มา
โอเค
ชั่งขายกันแล้วนะครับชั่งขายกัน มี2ถุงปุ๋ย อ้าว เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
วันน้อยดีที่ป้าเยอะไหมเยอะกว่าเมื่อวันนั้นเนาะ เพราะมันลูกใหญ่
วันนั้นได้แค่
โอ้
ครับตอนนี้ผมก็พาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านแล้วก็ผู้รับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะฮะ
34 กิโล
นะครับเรามาที่ในสวนกันนะครับมารับซื้อลูกสดนะฮะ ก็ทางเกษตรกรป้าเจิ้นแกตัดเรียบร้อยนะครับใส่ถุงปุ๋ย
34 กิโล
เราก็เอามาชั่งเป็นกิโลกัน นะครับเพื่อทำการ รับซื้อขายกันนะครับ
เท่ากันเลยมั้งเนี่ยประเจิด
ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สนใจนะฮะ
680 อ๋อนั่นนะ
สนใจอยากจะปลูกโกโก้นะฮะ
วันนี้ได้ 34
ลองติดตามดูในเพจบริษัทนะครับ เมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวจ่ายตังค์กันเดี๋ยว
เราจะทำการ ชำระเงินนาน
เดี๋ยวจ่ายตาก่อน
นะครับ
ป้ามีดอยู่ในนี้
ลูกยังออกน้อยอยู่นะครับยังไม่เยอะมากเท่าไหร่เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
ถ้าหลายไร่ก็ได้เยอะ
การซื้อขายนะฮะเดี๋ยวถ้ามันประมาณสัก5 ปี 7 ปีไปเรื่อยก็จะดกขึ้นมากขึ้นนะครับมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
วันนั้นกับวันนี้ไหนได้เยอะ
วันนี้เยอะกว่ากิโล
ลองดูฮะนี่ป้าเจิ้นก็
เพิ่มมาเรื่อยเลย
ได้เป็นเงินสดละนะครับนะนี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับเดี๋ยวคุยป้าเจิ้นนิดนึงป้าเจิ้นดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะปลูกเล่นๆเนี่ยได้ยังได้
ดีใจนะฮะ
ได้เงินจริงๆ
ตังค์เลยนะคะ
ได้เงินจริงๆเลยนะครับ
ปลูกเล่นๆได้เงิน
จ้า จ้า
ฝากพี่น้องเกษตรกร
จริงๆเนาะ
จ้า
อยากปลูกกับนี่มั้งไหม
ปลูกเล่นได้จริงอ่ะ
อยากปลูกโกโก้มั้งไหมครับ <laughs> โอเคเป็นที่น่าดีใจนะครับแล้วก็ชื่นใจได้เงินละอย่างน้อยๆไว้ซื้อกับข้าวซื้อข้าวสบายนะครับโอเคฮะเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมากันใหม่ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ